เพียงแต่มันไม่ทำงาน เพียงแต่มันหาประโยชน์ใส่ตัวเอง มันคิดแต่ครอบครัวและวงตระกูลของมัน ถ้ามันคิดถึงพวกเราประชาชนตาดำๆรับรองเราไม่เสียแผ่นดินแม้แต่ตารางนิ้วเดียว ผมถึงบอกพี่น้องไงครับ เราไม่กลัวหรอกศัตรู แต่เรากลัวขี้ข้าที่หัวใจเป็นเขมร ผมถึงบอกว่าปกติผมจะเลี่ยงไม่ขึ้นเวทีแต่ผมบอกถ้าพี่น้องมาแบบนี้รัฐบาลยังทำตัวถ่วงความเจริญแบบนี้รับรองถึงไหนถึงกัน ก่อนผมจะลงจากเวทีนี้ขอพี่น้องยืนยันพร้อมกันทุกคน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะยืนหยัดเคียงข้างทหารปกป้องอธิปไตย ใครหน้าไหนกล้าเข้ามามึงไม่ต้องห่วงมึงเจอพวกกูทุกที่ทุกเวลา